ด่วนค่ะพี่ๆฮุนมาเน็ตให้สัญญาชาวเขมรทุกคนต้องได้กลับบ้านหนองจาน เพราะหนองจานเป็นแผ่นดินของกัมพูชาเราอยู่กันมานานกว่า ยี่สิบ ปีแล้ว อ้าว มันเกิดอะไรขึ้นคะพี่ๆ เมื่อชาวเขมรไม่ยอมรับว่ามันเป็นแผ่นดินไทย จะเอาจนได้ว่าเป็นแผ่นดินของตัวเอง ทั้งๆที่ไม่ใช่เรื่องจริงเลยค่ะ เอาทีนี้ก็อยากมาอยู่แผ่นดินไทยฟรีๆ แล้วสุดท้ายคนไทยเขาก็ยึดคืนได้ เขาก็ไม่ให้อยู่ แต่ฮุนมาเนตสัญญากับชาวเขมรบอกว่าจะยึดคืนให้ได้อ่ะ อย่างนี้มันต้องมีรอบสามใช่ไหม ถ้ามีรอบสาม พี่ๆคนไทยเตรียมพร้อมหรือยังคะ แล้วหนูขอเป็นกำลังใจให้พี่ๆคนไทยทุกคนแล้วก็ทหารที่อยู่ชายแดนนะคะ ยังไงถ้าเขาจะมารอบสามครั้งนี้เขาคงไม่อยากมีที่อยู่แล้วใช่ไหม ถ้าจะเอารอบสาม จริงๆแล้วไทยเนี่ยถ้าจะทำจริงๆ ถ้าจะยิงจริงๆ มีสงครามรอบสามจริงๆนะ ไทยทำหนักนะ ครั้งนี้นะ ขอบอกเลยรอบสามเนี่ย ไทยจะไม่ยั้งไม่อะไรทั้งสิ้น ไม่ยอมเหมือนที่ผ่านมา ไทยจะเอาจนแบบ แผ่นดินตารางนิดเดียวเนี่ยของเขมรก็ไม่ให้หลงเหลือไว้เลย อ่ะ ทีนี้นะคะ ขอบอกไว้เลย ถ้ามีครั้งที่สาม อยากถามพี่ๆคนไทย พี่ๆคนไทยจะทำยังไงคะ จะรับมือยังไงกับเขมรที่ปิ้นป้อนกระล่อนแบบนี้ หนูก็เชื่อว่าคนไทยเขามีแผนไว้แล้ว สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ พี่ๆคนไทย เอฟ ซี ทุกๆคนเด้อฟังไทยและฟังลาวและต่างประเทศนำนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของน้องการ์ตูนสาวลาวใต้ channel จ้า ฝากเป็นกำลังใจให้หนูคือเก่าเด้อฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ ต้องขออภัยด้วย อาจจะเสียงแหบหน่อยนะคะ พี่ๆเนาะอย่าว่าน้องเด้อแต่ก็อยากมาอัปเดตข่าวให้พี่ๆได้ดูกันเนาะอืมเพราะว่าเป็นข่าวที่มันอยากพูดอะทุกคนหนูอยากพูดมากๆ คันไม้คันคันปากมากๆเลยเอาจริงๆ เพราะว่าเป็นเขมรที่อยากได้แผ่นดินคืน คือไม่รู้เลยหรอว่าตอนที่หนีจากสงครามสมัยก่อนอะมาอาศัยอยู่ฝั่งไทยเนี่ย คนไทยเขาก็ไม่อะไรหรอกเออเขาก็คิดว่าเป็นมนุษย์ด้วยกัน เป็นคนด้วยกัน เขาก็เลยให้เขมรเนี่ยที่หนีตายมาเนี่ยให้อยู่ซะเออว่าหนองจานเนี่ยให้อยู่ดินของประเทศไทยไปอืมไทยนี่สงสารเขาก็ให้อยู่ ตั้งแต่นานและเออตั้งแต่มีสงครามและ แต่พอเกิดเรื่องขึ้นนะคะ เกิดเรื่องขึ้นมีสงครามไทยกับเขมรเนี่ย ไทยเขาก็ไม่เอาค่ะ ไทยเขาก็ไม่อยากให้คุณอยู่แล้ว ถ้าคุณทำตัวนิสัยแบบนี้ ไทยก็ไล่กลับไปเลย อ่ะ บอยจ๋า บอยบอกว่า จะปิดอะไรก็เรื่องของคุณทรายแดงทรายเดินเนี่ย อันนั้นมันดินดินประเทศไทยบ้านหนองจานเนี่ยเนาะ นะคะ เดี๋ยวไปดูคลิปนะคะ เรื่องราวจะเป็นยังไงอยากให้คนเขมรดูจริงๆเลยว่า อันที่ผ่านมาเนี่ยที่ว่าอพยพเข้ามาเนี่ยฝั่งไทยหนีตายเนี่ยพึ่งแผ่นดินไทยเนี่ยยังไม่เคยสำนึกเลยนะ เอาไปเอามาก็คิดว่าเป็นแผ่นดินเจ้าของมาสั้น อืมเนาะพี่ๆเดี๋ยวมาฟังคลิปไปพร้อมๆกันเลยค่ะ
นะ รั้ว ก็นี่ไงตังก็ไม่ต้องเสีย คนไทย เอฟ ซี กันจอมพลังนะสนับสนุนช่วยกันจัดหารั้วมาให้อ่ะวางรั้ว ก็จะได้ต่างคนต่างอยู่ นะขอบคุณจ้านะต่างคนต่างอยู่ ดีเสียอีกคุณไม่ต้อง คุณไม่ต้องมาเสียเงินแล้วที่สำคัญคือคุณ จะได้ไม่ต้องเห็นเราเราไม่ต้องเห็นคุณไม่ต้องมายุ่งกัน
ไอสัตว์นรก พวกกูไม่มีใครอยากไปยุ่งอะไรกับมึง นะมึงจะทำอะไรมึงจะปิดด่านหรือมึงจะเปิดด่านหรือมึงจะทำรั้วหรือมึงจะทำเหี้ยอะไรของมึง มึงก็ทำไปแต่มึงทำในที่ของมึง มึงไม่ใช่มาทำในที่ของกู แต่ทุกวันนี้มึงมาปล้นดินแดนของประเทศกู นะ มึงเป็นโจร มึงมาปล้นบ้านเรือนประชาชนบ้านกู มึงมาสร้างความเจ็บปวด รวดร้าวให้ประชาชนบ้านกู ไม่มีใครอยากไปยุ่งอะไรกับมึงครับ นะ เวรกรรมมีจริงอ่ะขอให้พวกมึงขอให้ครอบครัวของมึง ได้รับเวรกรรมทั้งหมดที่มึงทำกับประชาชนบ้านกู นะขอให้มึงชิบหายกันทั้งครอบครัว ขอให้มึงอย่าตุยดีแม่งไอสัตว์ มึงพูดเอาเท่เอาล่ออย่างเดียวเลยนะ ประเทศกูมันเล็กกว่าประเทศมึง กำลังของกูคงไปสู้อะไรกับมึงไม่ได้หรอก นะ ประเทศกูสิบเจ็ดล้านคนประเทศมึงหกสิบกว่าล้านคน มึงมีกำลังมากกว่า มึงมาปล้นเอา ดินแดนของประเทศกูไป ไม่ไอ้สัตว์ ขอให้ครอบครัวลูกเมียของมึงเนี่ย จะมีอันเป็นไป สาธุ
นี่คือหมู่บ้านของชาวเขมรที่ลุกล้ำมาในประเทศไทยที่จังหวัด สระแก้วครับที่บ้านหนองจานที่เป็นข่าวด่าทหารไทยโครมโครมเมื่อวานเนี่ยครับ ซึ่งความจริงก็คือ เมื่อตอนที่เขมรเนี่ยเกิดสงครามกลางเมืองที่การรบราฆ่าฟันกันรุ่นนั้นของเขมรแดงนะครับก็มีเขมรส่วนหนึ่งครับอพยพหนีเข้ามาฝั่งประเทศไทยไทยเราก็ใจดีครับ ก็สร้างที่พักที่อาศัยให้ มีโรงพยาบาลมีโรงเรียนด้วยนะครับ เพื่อความด้านมนุษยธรรมนะครับ เขมรก็เลยปลูกฝังกันมานานออกลูกออกหลานกันเพียบ พอมาตอนหลังในสงครามสงบลงครับเขมรพวกนี้ก็ไม่ยอมย้ายกลับครับ ก็ออกลูกออกหลานสอนลูกสอนหลานว่าพื้นที่ตรงตรงเนี้ย ยู เอ็น เขายกให้เลยกลายเป็นการปลูกฝังกันไป แล้วก็อ้างสิทธิ์ครอบครองโดยไม่สนหน้าอินหน้าพรหมไทยเราก็ปล่อยยืดเยื้อยาวนานมาตั้งแต่ สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง สุดท้ายก็เป็นแบบนี้ครับ มันไม่ยอมออกง่ายๆหรอกครับแบบนี้ อย่างเหตุการณ์ที่ชาวเขมรเข้ามาอยู่แบบนี้ก็เกิดจากความละหลวมของรัฐบาลในหลายยุคหลายสมัย ที่ไม่จริงจังในการผลักดันเลย
อะค่ะพี่ๆอันที่ว่าเนาะ เขมรเนี่ยชอบแบบสาปแช่งคนอื่นนะเดี๋ยวจะเข้าตัวเองสักวันเถอะ อ่ะพี่ๆเรื่องชายแดนนะคะที่บ้านหนองจานอันนี้ล่าสุดค่ะพี่ๆอ่ะล่าสุดนะคะ มีเพจเพจหนึ่งเนาะก็ได้ระบุไว้ อันวารั่นไทยต้องรีบคืนบ้านหนองจานให้เขมร ได้กลับไปอยู่ที่บ้านของตัวเองไทยต้องไม่ใช้กำลังยึดครองแผ่นดินของคนอื่นถือว่าผิดกฎหมายอย่างร้ายแรงวะซาน คือเดี๋ยวนะมัน <coughs> มันไม่ใช่ของ เขมรมันคือของไทยนะแผ่นดินไทยเนี่ยบ้านหนองจานเนี่ย ตั้งแต่นานแล้ว นานมันคือ แผ่นดินไทยแล้ว สมัยโบราณแล้วเออ ยังไงเขาก็เป็นของไทย พวกคุณอพยพเข้ามาอยู่เนี่ยไทยเขาเห็นแก่มนุษยธรรมเออเขาให้อาศัยอยู่ เขาสงสารแต่พอมันเกิดเรื่องขึ้นเนี่ยเขาก็ได้คุณออก แต่กลายเป็นว่าคุณไม่ยอมรับความจริงอืมว่ามันเป็นของไทย กลายเป็นว่าคุณน่ะอยากได้แผ่นดินไทยคืน อันนี้ก็ไม่รู้ว่า เขมรนี่คิดอะไรอยู่ค่ะพี่ๆต้องยอมรับสงสัยไม่มีที่อยู่อยากกลับมาอยู่บ้านหนองจานเหมือนเดิม เพราะว่าฮุนฮุนเซนเนี่ยไม่รับรองที่อยู่ไม่มีอะไรที่หลับที่นอนเป็นจริงเป็นจังให้ชาวเขมรได้ได้อยู่เป็นจริงเป็นจังสักทีเนาะ ก็เลยอยากเรียกร้องเออขอบ้านคืนได้ไหมแต่เสียดายมันไม่ใช่ที่ดินของเขมร มันคือที่ดินของประเทศไทยนี่นะนะเขาเรียกว่า กรรมทำทำอะไรไว้ก็ย่อมได้รับแบบนั้นนะคะคือคนไทยเขา เขาช่วยเหลือมาตลอดเลยทั้งทั้งที่เขาไม่เคยเรียกร้องอะไรจากพวกคุณเลยพวกคุณต่างหากที่มาเรียกร้องจากฝั่งไทยเยอะแยะมากมาย นี่แหละค่ะเขาก็ ไม่อยากให้อยู่เนาะเป็นเราเราก็ไม่อยากให้อยู่เพราะว่าพวกคุณอะมาทำกับเราแบบนี้นะคะโอเคค่ะพี่ๆฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะคิดเห็นยังไงกับคลิปนี้นะคะอย่าลืมมาแชร์คอมเมนต์กันด้วยนะคะพี่ๆไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ บ๊าย